ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 4.4 กันนะคะ โดยเขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีหาคำตอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่สถานการณ์ที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าร้านค้าซื้อกางเกงตัวหนึ่งราคา 360 บาท ขายไป 540 บาท ร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใดนะคะเขาถามหาอะไรคะ เขาถามว่าร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใดนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ร้านค้านะคะ ซื้อกางเกงตัวนี้นะคะ ในราคา 360 บาท และขายไป 540 บาทนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะหาว่ากำไรเนี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่ได้นะคะ เราจะต้องหาว่าเขาเนี่ยขายแล้วได้กำไรกี่บาทนะคะ โดยการนำราคาที่เขาขายได้นะคะ ลบด้วยราคาที่เขาไปซื้อมานะคะ หรือที่เราเรียกว่าต้นทุนนั่นเองแล้วพอเราหาได้แล้วนะคะ เราก็นำมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ร้อยละก็คือ 100 นะคะ ถ้าราคาทุน 100 บาท เขาจะได้กำไรกี่บาทนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราต้องหาว่าร้านค้านะคะ ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ได้กำไรเท่าไหร่ก็จะเป็น 540 นะคะ ลบด้วย 360 นะคะ ได้เท่ากับ 180 บาทนะคะแสดงว่าร้านค้านะคะ ได้กำไร 180 บาทนะคะ ทีนี้เรามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยนำราคาทุนนะคะคือทุนนะคะ 360 บาทนะคะ ได้กำไร 180 บาทนะคะ ทีนี้ถ้านะคะ เปรียบเทียบกับร้อยละใช่ไหมคะ ก็คือถ้าทุนนะคะ 100 บาท ได้กำไรเท่าไหร่ก็จะเป็น 100 นะคะ คูณกับ 180 นะคะ ส่วนด้วย 360 นะคะ 0ตัด 0 นะคะ ทีนี้ 18 1 18 18 2 นะคะ 36 แล้วนำ2นะคะ ไปตัดกับ 100 ก็คือ 2 1 2 2 อะไรได้ 100 ก็จะเป็น 2 50 นะคะ 50 คูณกับ 1 นะคะ ได้เท่ากับ 50 นะคะ แสดงว่านะคะ ถ้าราคาทุน 100 บาทเนี่ย ร้านค้าจะได้กำไร 50 บาทนะคะ ก็คือร้านค้านะคะ ขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละ 50 นั่นเองตอบ ร้านค้า ขายกางเกง ได้กำไร ร้อยละ 50 นะคะ ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 สถานการณ์มีอยู่ว่าชัยขายนาฬิกาปลุกให้ก้องราคา 420 บาท ถ้าชัยซื้อนาฬิกาปลุกเรือนนี้มา 500 บาท ชัยขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ราคาที่ชัยซื้อมากับราคาที่ชัยขายไปเนี่ยเป็นยังไงคะ มันต่างกันนะคะ ก็คือราคาที่ขายเนี่ยน้อยกว่าราคาที่ซื้อมา นั่นก็หมายความว่าชัยเนี่ยขาดทุนนะคะ ก่อนที่เราจะหาได้ว่าเขาขาดทุนไปเท่าไหร่นะคะ ดังที่โจทย์ถามนะคะ เรามาดูก่อนว่าเขาบอกอะไรมา เขาบอกมาว่า ราคาที่เขาขายให้ก้องเนี่ยคือ 420 บาท และเขาซื้อมาในราคา 500 บาท เราจะหาว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะต้องหาก่อนว่าเขาขาดทุนไปกี่บาทนะคะวิธีทำ ชัยขาดทุนเท่าไหร่ เอาราคาที่ซื้อมานะคะ ลบด้วยราคาที่ขายนะคะ ได้เท่ากับ 80 บาท เมื่อได้ 80 แล้วทำยังไงต่อ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ โดยนำราคาที่ชัยนะคะไปซื้อมาก็คือ ทุน 500 บาทนะคะ แล้วขาดทุน 80 บาท ขาดทุน 80 บาทแล้ว ถ้าทุน 100 บาท จะขาดทุนเท่าไหร่ก็จะเป็น 100 นะคะ คูณกับ 80 ส่วนด้วย 500 นะคะ ก็จะเป็น 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะคะอันนี้ก็จะเหลือแค่ 1 เนาะ ทีนี้นำ 5 นะคะ ไปหาร 80 5 1 5 5 อะไรได้ 8 5 1 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 เป็น 30 8 อะไรได้ 30 ก็จะเป็น 8 6 30 นะคะ ก็จะเป็น 1 คูณกับ 16 นะคะ ได้เท่ากับ 16 นะคะ ดังนั้นถ้าราคาทุนของชัยนะคะ อยู่ที่ 100 บาท ชัยจะขาดทุนอยู่ที่ 16 บาทนะคะ ก็คือชัยนะคะจะขาดทุนอยู่ที่ 16% นั่นเองตอบ ชัยขาดทุน 16% นะคะ
ค่ะมาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่า ร้านค้าติดราคาไฟฉายกระบอกหนึ่ง 950 บาท ขายให้ลูกค้า 608 บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามว่าร้านค้านะคะลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วบอกอะไรเรามา บอกว่าร้านค้านะคะติดราคาไฟฉายไว้ที่ 950 บาท และขายให้ลูกค้าในราคา 608 บาทนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาว่าเขาลดราคากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะต้องหาก่อนนะคะว่าเขาลดราคาจากราคาที่เขาติดป้ายไว้เนี่ยกี่บาทนะคะ วิธีทำ ร้านค้า ลดราคา ลดราคาเท่าไหร่ก็จะเป็น 950 นะคะ ลบ 608 บาทนะคะ ได้เท่ากับ 342 บาทนะคะ เมื่อเราได้แล้วว่าเขาลดราคา 342 บาท เราก็เอา 300 นี่นะคะ ไปหาคำตอบโดยการใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ก็คือ ติดราคานะคะ 950 บาทนะคะ ลดราคา 342 บาทนะคะ แล้วทีนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเทียบกับ 100 นะคะ ก็คือติดราคา 100 บาท จะลดราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น 100 คูณกับ 342 นะคะ ส่วนด้วย 950 นะคะ จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น 0 ตัด 0 นะคะ จะเห็นได้ว่า 10 กับ 95 นะคะ สามารถนำอะไรมาตัดได้คะ สามารถนำ 5 มาตัดได้นะคะ 5 2 10 5 อะไรได้ 95 ก็จะเป็น 59 ได้ 95 นะคะ ทีนี้ 19 ไปตัดทอนกับ 342 หรือ 19 ไปหาร 342 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทดกันนะคะ ก็จะเป็น 342 นะคะ หารด้วย 19 นะคะ 19 1 เป็น 19 นะคะ 19 2 เป็น 38 เราก็รับ 1 นะคะ คือ 19 นะคะ 4 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ยืมจาก 3 เหลือ 2 อันนี้ก็เป็น 14 นะคะ ก็จะเหลือ 5 เหลือ 1 ชัก 2 นะคะ 9 คูณอะไรแล้วได้หลักหน่วยเป็น 2 นั่นก็คือ 9 8 72 ใช่ไหมคะ เราก็ลองเอา 19 นะคะ คูณกับ 8 9 8 72 ใส่ 2 ทด 7 9 เอ้ย 8 1 8 บวกอีก 7 เป็น 15 ดังนั้นนะคะ 19 นะคะ คูณกับ 8 ได้ 152 นะคะ ก็จะเหลือ 0 คำตอบก็คือ 18 นะคะ ก็จะเป็น 19 1 เป็น 19 19 18 เป็น 342 นะคะ แล้วทีนี้ก็เอา 2 กับ 18 คูณกันนะคะ ได้เท่ากับ 36 นะคะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าร้านค้านะคะ ติดราคาของไฟฉายไว้ที่ 100 บาทนะคะ ก็จะลดราคาให้ 36 บาท ก็คือร้านค้าลดราคา 36% นั่นเอง ตอบนะคะ ลดราคา
36% ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เขาบอกว่าร้านค้านะคะ ติดราคาโคมไฟ 3,800 บาทนะคะขายให้ลูกค้านะคะ 2,850 บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคือร้านค้านะคะลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกมาคือ บอกราคาที่ติดป้ายไว้นะคะคือ 3,800 บาทนะคะ และขายให้ลูกค้านะคะ 2,850 บาทนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะหาได้ว่าลดราคาเนี่ยไปคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ได้นะคะ เราจะต้องหาก่อนนะคะว่าเขาลดราคาจากป้ายเนี่ยกี่บาทนะคะ วิธีทำร้านค้า ลดราคา ลดราคาเท่าไหร่ก็จะเป็น 3,800 นะคะ ลบกับ 2,850 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่0ลบ0ได้0นะคะ0ลบ5ไม่ได้ยืมจาก8จาก8เหลือ7เป็น จาก0เป็น10นะคะ10ลบ5เหลือ5นะคะ ทีนี้7ลบออก8ไม่ได้ก็จะเป็น17นะคะเพราะไปยืมจาก3มาเนาะทีนี้17ลบออก8ก็จะเหลือ9นะคะ ทีนี้ก็จะเป็น ลดราคาอยู่ที่950 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อเราได้แล้วนะคะว่าเขาลดราคาอยู่ที่950 บาทนะคะ เราก็นำไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยนำราคาที่เขาติดป้ายไว้นะคะก็คือ 3,800 นะคะ มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็จะเป็น ติดราคา 3,800 บาท ลดราคา950 บาทนะคะ แล้ว ทำยังไงคะ เมื่อเขาให้เราหาร้อยละใช่ไหมคะ เราก็นำไปเปรียบเทียบกับ100นะคะถ้า ติดราคา100 บาทนะคะ จะลดราคาเท่าไหร่ก็จะเป็น100นะคะ คูณกับ950นะคะ ส่วนด้วย 3,800 นะคะ ก็จะเป็น0ตัด0 0ตัด0นะคะทีนี้ ทำยังไงต่อคะ เอา2มาตัดใช่ไหมคะ2อะไรได้38ก็จะเป็น2 19นะคะ ทีนี้2อะไรได้9บ้าง2 4 8 9ลบ8เหลือ1เป็น15 2อะไรได้15รับ7 2 7 14 15ลบ14เหลือ1กลายเป็น10 2อะไรได้10ก็จะเป็น2 50นะคะ ทีนี้ก็จะกลายเป็น475หารด้วย19นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งหารตรงข้างๆกันนะคะ เพราะว่า19เนี่ยนะคะเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ มันจะไม่มีตัวไหนที่สามารถตัดทอนได้เนาะ เราก็เอามาตั้งหารนะคะ
19 อะไร ได้ 47 บ้าง ไม่มี รับซื้อใกล้เคียงก็คือ 19 2 38 นะคะ ก็จะเป็น 7 ลบ 8 ลบไม่ได้ยืมจาก 4 จาก 4 เหลือ 3 7 เป็น 17 ก็จะเป็น 17 ลบออก 8 เหลือ 9 นะคะทีนี้ชัก 5 นะคะ เป็น 95 19 คูณอะไรได้ 95 นั่นก็คือ 19 คูณ 5 นะคะ 19 คูณ 5 ได้ 95 ลบกันก็จะเหลือ 0 นะคะคำตอบคือ 25 นะคะอันนี้ก็จะเป็นเท่ากับ 25 บาทนะคะ ทีนี้ ร้านค้านะคะ ถ้าติดราคาไว้ที่ 100 บาทก็จะลดให้ 25 บาทนะคะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าร้านค้านะคะ ลดราคาร้อยละ 25 นั่นเองนะคะ ตอบ ร้านค้า ลดราคา ร้อยละ 25สำหรับแบบฝึกหัดที่ 4.4 นะคะ เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ